ครับกราบสวัสดีครับวันนี้ รายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมนะครับก็ได้ ตามรอยมาที่สวนปาล์ม อายุตอนนี้ก็หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ เริ่มแทงนกบ้างแล้ว นะครับ หนึ่งปีแปดเดือนของพันธุ์สุราษฎร์ สองนะครับ ในพื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่ นะครับนี่แทงนกแล้วนะครับ เราหาต้นพันธุ์ที่ มีอายุ ต้นพันธุ์โตแล้วนะครับ มาปลูกนะครับแล้วก็ปลูกได้ระยะเวลาหนึ่งปีแปดเดือน นะครับก็เลยทำให้ โตเร็วนะครับ แล้วก็การดูแลบำรุงรักษา นะครับการดูแลบำรุงรักษาก็ต้องการใส่ปุ๋ย นะครับ ความสูงขณะนี้ประมาณสองเมตรกว่า ค่าเฉลี่ยสองเมตรนะครับ อายุแค่หนึ่งปีแปดเดือนนะครับ นี่ นี่ อันนี้เราซ่อมนะครับเป็นปาล์มซ่อม ต้นจะเล็กนะครับ ในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา จะเหมาะสมกับไอ้พันธุ์ ของสุราษฎร์นะครับ ฉะนั้นใครที่ชมรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมถ้าจะปลูกนะครับ ปลูกปาล์มก็ขอให้ท่านปลูก พันธุ์สุราษฎร์ สุราษฎร์สองสุราษฎร์เจ็ด นะครับแต่ว่าต้นพันธุ์ก็ตอนนี้หายาก นะครับก็ต้องต้อง ต้องให้ท่านดู นะครับ อายุหนึ่งปีแปดเดือนท่านดู นะครับ แทงนกเกือบทุกต้นนะครับ คาดว่าปีหน้านะครับปีหน้า ประมาณสองปีครึ่ง นะครับสองปีครึ่งก็น่าจะได้ นั่น แทงนกตัวผู้ พร้อมที่จะออกนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ยไอ้ เม็ดมันเนี่ยมันจะอยู่บนเนี่ย นี่ไปไปโรงนี่อะไรไป เนี่ยมันจะอยู่โรง ช่องร่ำที่โรงเนี่ย ตึงตะวัน ต้นเสม็ดนะครับ ต้นเสม็ด พี่วิมมานี่เลยพี่วิมเนี่ย นี่นี่คนดูแลให้ผมนะครับเนี่ยพี่วิมอดีตอบต นะครับท่านผู้ชมครับอ่าเนี่ยแกจะ
ตอนนี้ตอนนี้สามเมตร
อ่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยสามเม็ดพี่วิมว่า
อย่างน้อย
นานๆผมจะได้ลงมาสักครั้งนะครับก็ ฝากพี่วิมไว้ ช่วยดูแล ช่วยช่วยเหลือกันนะครับ นี่ทั้งหมดแปลงนี้สิบสามไร่กว่านะครับ แปลงนี้แปลงฝั่งตะวันออกอีกหกไร่กว่า รวมแล้วยี่สิบเอ็ดไร่ นะครับ ผมใช้เวลาปลูกนี่เพิ่งใส่ปุ๋ย ได้สองวันนะครับ ฝนตกให้เมื่อคืนสวย ก็เลยลงมาดูนะครับ พี่บิมอดีตอบตหมู่ที่สิบนะครับ ซึ่ง
อ่าเรื่องละ อ่านุ่ย
อ่า
นะ
เนี่ยเนี่ยมัน
เอาขึ้นกันนะนะ
นี่ มี หนู จิกไปหนึ่งต้นอีกแล้ว เฮ้ยหนึ่งต้นหรือสองต้นนะพี่พิม ฮะ
นี่กันกัน
เอาตรงนั้นหายไปต้นด้วย
เออมันกัด
อันนี้จะรอดไหมพี่
ไม่ไม่รอดไม่รอดต่อมันไอ้นี่ถึงนู่นถึงคน
เออเนี่ยต้องเอาต้องเอามาซ่อมอีกนะครับ นี่ไอ้ตรงนี้มัน
นี่ตอนกัน
เออ
นี่แต่ไม่ต้องมันอย่างนี้
เออนั่นแหละ ไม่นี่อยู่นี่นี่ตรงนี้
เออประมาณนี้
เออขาด